I know my limits, you can break me down, but I'll stay till the finish line. And I've been counting minutes for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again.
ครับสวัสดีพี่ป้านาภาษาน้ำมันเป็นคนขายไข่ทุกคนนะครับวันนี้พวกผมตามวันนี้เราก็จะมาพรีวิวสมาร์ทโฟนตัวใหม่ล่าสุดครับของทาง Samsung เขาเพิ่งเปิดตัวไปไม่กี่วันนี้เองนะก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ขายดีมากๆนะครับตั้งมีมาทั้งหมดประมาณ 3 เวอร์ชันละมี Galaxy J7 นะครับ gen แรกแล้วก็ Galaxy J7 2016 Galaxy J7 Prime แล้วก็ตัวนี้ Galaxy J7 Pro รุ่นที่ 4 แล้วนะครับทำออกมาค่อนข้างได้รับความนิยม แล้วก็เสียงตอบรับค่อนข้างดีนะครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ใช้งานได้ลื่น แล้วก็ถ้าเกิดคนที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่องเข็มทิศเนี่ยเมื่อก่อนมันไม่มีเข็มทิศมาให้นะครับใช้งานได้ค่อนข้างเต็มประสิทธิภาพโซเชียลลื่นแบตอึดกล้องก็สวยนะครับเล่นเกมก็ลื่นในรุ่นของ 2016 แต่รุ่น 2017 อย่าง J7 Prime เล่นเกมไม่ค่อยลื่นเท่าไหร่เพราะว่าหน้าจอมันละเอียดขึ้นนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่นะก็เดี๋ยวจะมาพรีวิวให้ดูกันว่ามันมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเดิมกันบ้างนะครับเทียบกับ J7 Prime แล้วเนี่ยมันแตกต่างกันเยอะไหมนะครับเทียบกับ J7 2016 เนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับอันนี้ก็จะมาพรีวิวตัวเครื่องให้ดูแล้วก็แหลมๆกันก่อนนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวจะส่งไปให้เจ๊แพมรีวิวต่อนะครับผม ไม่ได้ทำตรงนี้นะเจ๊ โอเคถือว่าโล่งอกไป โอเคเดี๋ยวมาดูตัวเครื่องกันตัวเครื่องเนี่ยหน้าตาจะออกแนวคล้ายๆ Galaxy A7 2017 นะครับรูปทรงเนี่ยเหมือนกันเลยไอ้ feeling การจับถือเนี่ยประมาณนั้นด้านหลังเนี่ยเสาสัญญาณจะเปลี่ยนใหม่แล้วก็ตัวกล้องเนี่ยมันจะไม่นูนเลยนะเรียบไปเลยนะครับแล้วก็ผมว่าเสาสัญญาณอย่างนี้มันสวยดีนะแปลกดีซัมซุงไม่ค่อยทำอย่างนี้มานะครับเลนส์กล้องไม่นูนเลยนี่เดี๋ยวตะแคงให้ดูวัสดุรอบตัวเครื่องเนี่ยจากรุ่นเดิมๆนะครับอย่างรุ่น J7 รุ่นเก่าเลยจะเป็นพลาสติกอะไรเงี้ยตัวนี้เนี่ยเป็นอลูมิเนียมตัวเลยนะครับเป็นวัสดุเป็นโลหะแล้วก็มีการกลึง CNC มาสวยงามมากนะครับเพิ่มความหรูหราฟู่ฟ้ากุ้งกิ้งจะติงนองนอยไปอีกขั้นหนึ่งเลยทีเดียวแล้วก็ราคาก็แพงขึ้นด้วย นี่ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าวัสดุมันดีขึ้นอย่างหนึ่งแล้วก็พวกกล้องมันดีขึ้นสเปคภายในมันก็ดีขึ้นนะครับดังนั้นราคามันจะให้เท่าเดิมมันก็คงยากนะเพราะว่ายังตอนนี้เนี่ย J7 Prime ยังขายอยู่นะครับถ้าจะให้ราคาเท่า J7 Prime เนี่ยมันก็เกินไปใช่ไหม J7 Prime ตอนนี้ราคาก็ลดลงแล้วนิดนึงนะครับตัวนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวมาดูวัสดุรอบตัวเครื่องก่อนแล้วกันนะด้านหน้าครับเป็น Gorilla Glass นะแล้วก็ตัวนี้จะเป็นกล้องหน้า 13 ล้านพิกเซล f 1.9 นะครับแล้วก็แฟลชตรงนี้มีมาให้ด้วยเป็นก็สกรีนซัมซุงไว้นะครับตรงนี้ด้านล่างนะครับก็จะเป็นปุ่ม Recent อะ Recent App แล้วก็ปุ่ม Home แล้วก็ปุ่ม Back นะครับปุ่ม Home เนี่ยมันจะยังกดลงอยู่นะแล้วก็มี Fingerprint ครับซึ่งไอ้ Fingerprint มันเนี่ยมันผมชอบมากเว้ยมันจะแตกต่างกับตัว S7 พวก S7 อ่ะพวกรุ่นเก่าๆก็คือว่าคุณแตะสมมติว่ามันอยู่หน้าจอล็อกใช่ไหมคุณแตะปุ๊บมันก็ปลดล็อกให้เลยนะครับแต่ว่ารุ่นเก่าๆเนี่ยอย่างนี้ใช่ไหมพอมัน always on display เราแตะ ไม่ขึ้นครับไม่ขึ้นคุณต้องกดปลดล็อกมันก่อน ถึงจะจิ๊บได้ซึ่งมันเสียเวลาแต่ไอ้นี้เนี่ยติดเลยนะครับความว่องไวก็อยู่ในเกณฑ์ที่ไวมากถ้าเกิดว่าอยู่ในหน้าจอที่เรากดอ่ะใช่ไหมบางทีแบบเราจะปลดล็อกเรากดจิ๊บกดปลดกดปลดอ่ะไม่ต่างกับรุ่นพี่นะครับ S7 อะไรเงี้ยอย่างนี้เลยด้านหลังครับเป็นกล้อง 13 ล้านพิกเซล f 1.7 ถ่ายมาสวยมากแล้วก็มีแฟลชมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เป็นเสาสัญญาณอ่ะเปลี่ยนใหม่ละเสาสัญญาณรูปร่างหน้าตาก็จะเปลี่ยนนะครับสีที่เราได้มาเป็นสีดำไม่รู้เขาเรียกสีอะไรเหมือนกันแล้วก็วัสดุเป็นโลหะครับเคาะแล้วแข็งมากตัวนี้จะเป็นพวกเข็มจิ้มซิมอะไรเงี้ยถาดซิมถาดอะไรเงี้ยอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็ปุ่มเพิ่มลดเสียงแน่นหนามากก็ฝั่งนี้ก็จะเรียบๆครับเป็นปุ่ม power แล้วก็ลำโพงเนี่ยอยู่นี้เห็นไหมประมาณนี้นะครับที่ตูดครับจะเป็นไมค์สนทนาแจ็คเป็นแบบนะครับไมโคร USB อยู่แล้วก็แจ็ค 3.5 มิลนะแล้วก็ตรงนี้เป็นคีย์เสาสัญญาณเหมือนกันเห็นไหมมันจะลากเงี้ยชึบแล้วก็ปุ๊บ สวยมากว่าเสาสัญญาณมันค่อนข้างมีเอกลักษณ์งาน CNC ทำมาดีมากงานประกอบนี่แน่นแบบเหมือน Galaxy A7 2007 อ่ะคุณไปจับ A7 2017 ยังไงตัวนี้อย่างนั้นเลยปลื้มปริ่มอีกอย่างมากก็คือเขาเรียกว่าอะไรนะฟีเจอร์ของรุ่นบนๆเนี่ยมันให้มาในนี้หมดเลยนะครับไม่มีกงไม่มีกั๊ก Always on Display ใช่ไหมโฟลเดอร์ปลอดภัยกล้องแสงสีฟ้า Voice LTE NFC อะไรพวกนี้คือมันจัดเต็มมานะครับมันไม่กงไม่กั๊กเลยอะแล้วก็อีกอย่างก็คือตัว ROM มันเนี่ยเป็น gen ใหม่ ROM gen เก่าเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เปิดให้ดูนี่คือ ROM gen เก่า ROM gen เก่านี่ Galaxy S7 Edge นะครับอัปเดตล่าสุดแล้ว ROM ก็จะหน้าตาประมาณนี้แล้วก็เวลาจะเข้าแอปใช่ไหมอันนี้นี่หน้าตาให้ดูหน้าตาก่อนแค่ไอคอนก็แตกต่างแล้ว J7 Prime ก็ยังเป็นอย่างนี้อยู่นะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ S8 ก็คือ gen ใหม่เลยนะครับตัว UI ตัวอะไรเงี้ยก็จะเปลี่ยนไปอีกแนวหนึ่งเห็นไหมตัวไอคอนก็ต่างแล้ว แล้วเวลาเราเข้าหน้า home เห็นไหมนี่กดจึ๊กมันจะเข้าหน้า home อันนี้ปัดขึ้นแบบ S8 เลยนะครับ ROM มันสวยอะ ROM ใหม่มันแต่ว่าผมยังไม่คุ้นแค่นั้นเองนะครับถ้าเกิดว่าใครที่ใช้นานๆแล้วคุ้นชินอะไรเงี้ยอาจจะโอเคหน่อยนะครับแล้วก็ไฟปุ่มไม่น่าจะมีมาให้นะเห็นไหมแต่ไม่ขึ้นไฟอ่ะไม่รู้เปิดได้ป่ะเดี๋ยวไปดูก่อนไม่น่าจะมีไฟปุ่มมาให้นะถ้าจำไม่ผิดนะครับไม่มีมาให้อ่ะก็ไม่เป็นไรนะครับก็เข้าใจแหละมันต้องห่างกับรุ่นบนๆหน่อยนึงนะครับพี่แพมเอาไปรีวิวนะครับรอติดตามเจ๊เขาแล้วกันผมมาแหลมให้ดูเฉยๆนี่ไอคอนนี่เป็นแบบ gen ใหม่เลยอ่ะโหสวยมาก จีจัดปูดปาดสโปกดาร์กตะลิบริบกันเลยทีเดียวนะครับ นี่ชึบ ชึบชึบชึบเหมือน S8 เลยอะหล่อมากนะครับพูดถึงสเปคกันนิดนึง เดี๋ยวมันจะสั้นเกินไปไม่ใช่อะไรหรอก สเปคครับ ขออนุญาตเปิดโพยเลย ตัวนี้เนี่ยแตกต่างกับ Galaxy J7 Prime ก็คือว่า CPU เนี่ยตัวเดียวกัน 7870 นะฮะ แล้วก็แรมให้มา3 กิก ROM เนี่ยตัวนี้เนี่ยเพิ่มจาก 32 เป็น 64 แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยเพิ่มขึ้นมาจาก 3,300 เป็น 3,600 ประมาณนี้ที่เปลี่ยนไปแล้วก็เรื่องกล้องเนี่ยยกแผงใหม่เลย กล้องหน้าก็เพิ่มขึ้น กล้องหลังก็เพิ่มขึ้น ความรู้สึกกล้องเนี่ยนะครับไอ้นี่เอาความรู้สึกนะเหมือนกับเอากล้อง S7 อะมาใส่ประมาณนั้นเลยนะครับแต่ว่าคุณภาพซอฟต์แวร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวจะต้องรอพี่แพมรีวิวกัน นี่คือกล้องหน้า โอ้โห ใช้ได้นะ การเกลี่ยผิวยังเป็นแบบกึ่งกึ่ง gen เก่านิดนึงนะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าซอฟต์แวร์ Galaxy S8 เนี่ยมันจะไม่ค่อยเกลี่ยหน้าเท่าไหร่นะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยเหมือนเกลี่ยนิดนึงนิดนึง แต่ถ้าเทียบกับ S7 เนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูเทียบ S7 นี่กล้องของ S7 นะครับ เนี่ยมันจะเกลี่ยแบบเกลี่ยจนไปเลยอะตัวนี้เนี่ยมันไม่เกลี่ยมากนะครับ เนี่ยนี่คือซอฟต์แวร์ gen ใหม่จะเป็นอย่างนี้ สังเกตไหม นี่คือซอฟต์แวร์ gen ใหม่ นี่คือซอฟต์แวร์ gen เก่าเห็นถึงความต่างไหมนี่ <laughs> Galaxy S7 Edge เลยนะเว้ย นี่ท็อปของปีที่แล้วเลยนะ นี่คือ J7 Pro 2017 นะครับ โอ้โห เห็นถึงความต่าง บอกได้คำเดียว เดี๋ยวดูกล้องหลังครับ เดี๋ยวถ่ายให้ดูแป๊บหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้สีจอจะไม่เหมือนกันนะ เห็นไหม คือไม่ต่างกันมากอ่ะ ลักษณะการเบลออะไรเนี่ย คือแทบไม่ต่างนะครับ แทบไม่ต่าง ประมาณนี้ ประมาณนี้ เดี๋ยวให้พี่แพมไปรีวิวกันแล้วกันนะ เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันดีอ่ะ มันดีไปอีกขั้นหนึ่งเลยนะครับ อาจจะดูเลขสเปคเนี่ย โอ้โห CPU ตัวเก่าอ่ะ เล่นเกมกระตุกจากที่ลองเล่นมานะครับ ชอบไหมชอบนะครับ UI ลื่น ทัชลื่น กล้องลื่น ผมว่ามันน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ขายดีนะครับ เปิดราคามาที่ 1,990 บาท ก็เดี๋ยวรอเปิดตัวในไทยอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ว่าจะวางขายอะไรกันยังไงนะจ๊ะ โอเค ประมาณนี้สำหรับการพรีวิว Galaxy J7 Pro นะครับ 2017 ก็สำหรับใครที่สนใจในงบประมาณ 10,000 นิดๆ ตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นอีกหนึ่งตัวที่ทุกคนน่าจะต้องพิจารณากันบ้างนะครับ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับการพรีวิวเต็มอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ ให้พี่แพมไปใช้งานจริงก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ได้ชมกันนะฮะวันนี้ก็ขอลาไปก่อนไปแล้วครับ สวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า